ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 ครับสำหรับเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะมีการโอนให้รอบพิเศษ 600 บาท เข้าบัตรประชาชนโดยตรงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ มาดูกันว่าใครได้บ้างนะครับสำหรับคนที่จะได้รับนะครับเงิน 600 บาทนี้ในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ คือพี่น้องกลุ่มที่เป็นเกษตรกรนะครับซึ่งเขาก็ได้มีการประกาศผลตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้ในเว็บไซต์นี้เนาะคนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแล้วก็เป็นเกษตรกร ก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์นี้ หากคุณผ่านเกณฑ์ในครั้งนี้นะครับให้คุณไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ และในวันที่ 18 พฤษภาคม เงินจะเข้า 600 บาท ประกอบไปด้วยเงินงวดของเมษา 300 แล้วก็เดือนพฤษภาคมอีก 300 รวมแล้วเป็น 600 นั่นเองสำหรับพี่น้องกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับที่จะได้รับเงินในวันที่ 18 พฤษภาคม แต่ใครที่เคยได้รับเงินตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมแล้ว ในวันที่ 18 พฤษภาคมจะไม่มีเงินเข้า 600 บาทแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเคลียร์ชัดนะครับ และเงิน 600 บาทตรงนี้เหมือนทั่วไปคือไม่สามารถกดออกเป็นเงินสดได้ รูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวนะครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้เนาะ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube เลยครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ